สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of the Prince นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่น่ารักมากๆนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูว่า เขาอยากจะบอกความรู้สึกอะไร ตอนนี้คะ นึกถึงคนนั้นคนที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ เขาอยากจะบอกความรู้สึกอะไร ตอนนี้ ให้เขาบอกความรู้สึกนั้นออกมาค่ะ Hermit ความเหงา ความเดียวดาย ความ alone นะคะ เหมือนว่า alone อยู่คนเดียว อยู่กับตัวเอง ปิดทุกอย่างลง อยู่กับความรู้สึกกายและใจ แต่ว่าหาบางสิ่งบางอย่าง กำลังค้นหาวิธีบางสิ่งบางอย่าง ที่มันยังมีแสงอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ มีดาว มีแสงอยู่ตรงนี้ หาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ มันเงียบ มันนิ่ง แต่มันอยากที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ นั่นคือความรู้สึกของ มันรู้สึกถึงความเดียวดายนะคะ แล้วก็ การอยู่คนเดียว คิดถึงคุณนะ เห็นไหมคะ ตัวตนของคุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความเรียบหรู ดูดีมีเสน่ห์ มีความอีโก้ ดื้อนะคะ มีความมั่นคงนะคะ รักคือรัก ใช่คือใช่ หนักแน่น มีความเพียบพร้อมทุกอย่างเลย เขารู้สึกคิดถึงคุณ เขารู้สึกว่าจะหาวิธียังไงอะ ออกตามหาคุณได้ยังไงดีนะคะ ออกตามหาคุณ ออกมาเจอคุณได้ยังไง มาเจอคุณได้ยังไง หรือว่าจะ ติดต่อคอนแทคกับคุณอะไรยังไงดี นะคะ มันเป็นความรู้สึกของความคิดถึงอะ การปิดโหมดบางสิ่งบางอย่างลง การส่อง การมองนะคะ ความรู้สึก เหมือนกับรอคอยนะคะ คุณอาจจะออกจากเขามาสองดาบ ความรู้สึกของความ ลังเล ความคิดมาก คิดเยอะ และการตัดสินใจ การรอคอยการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ รอเพื่อที่จะได้คุยได้เคลียร์ได้สะสางนะคะ กับเหตุการณ์และประเด็นกับคุณที่ห่างกันไปนิ่งกันไป หรือว่าคุณกับเขามีประเด็นกันก่อนหน้านี้นะคะ เกิดการไม่เข้าใจกันนะคะ <laughs> เถียงกันเกิดขึ้นนะคะ หรือห่างไปนิ่งไปหรือปิดโหมดกันและกันออกไป ความห่างไกลหรืออุปสรรคต่างๆนั้นที่ไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะคะ หรือว่ายังคง keep in touch อยู่ มันจะคุยได้ไหมเหมือนกับว่าเขารอและก็มองออกไปกับสิ่งที่มันพัง มันมีประเด็น มันจะสร้างขึ้นมาใหม่ได้ไหมนะคะ เพราะว่า บ้านเบิ้ลนะคะ สถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันพังหมดเลยนะคะ เรื่องราวที่เป็นประเด็นกับคุณมันพังเละไปหมดละ ทั้งความเสียใจ ทั้งความร้องไห้ ทั้งแบบ จะสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ยังไง มองไปยัง บ้านกับสิ่งนี้ วัตถุนี้ที่มีควันขึ้นมานะคะ ราชาถ้วยค่ะ King of Cups แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ เขาเป็นธาตุน้ำ คุณเป็นธาตุดิน หรือว่าสลับพลังงานกันก็ได้นะคะ สลับตัวตนนะคะ เขามีความรู้สึกของความอ่อนไหว นะคะ ถึงคุณ มีความรู้สึกของความชอบคุณมากนะคะ มองคุณว่าคุณเป็นคนที่อยู่ เกินเอื้อม อยู่สูงกว่าเขา อยู่ไกลเหลือเกิน แล้วก็จะทำยังไงที่จะได้เจอกับคุณนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟอ่อนไหว แล้วก็เป็นคนที่คิดมาก คิดเยอะ จะตัดสินใจอะไรรู้สึกว่าแหมจะทำยังไงดี เข้าหาคุณยังไงดี จะจัดการกับสิ่งที่มัน เกิดขึ้นไปแล้วอะขึ้นมาใหม่ได้ยังไงนะคะ หนึ่งเหรียญ ความรู้สึกของเขาอะค่ะ เขาอยากจะบอกเลยว่าเขาอยากได้โอกาสจากคุณเนาะ อยากให้โอกาสให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นรูปธรรมจริงๆ หนึ่งมือนะคะ ที่ยื่นออกมาแล้วก็คว้าเหรียญจับเหรียญเหรียญนี้ไว้อะ การขอโทษ ขอโอกาส ทำให้ความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ หรือว่าสะสาง เคลียร์ แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นจริง ตอนนี้มันมีความรู้สึกของความเหงา ความเดียวดายนะคะ อยู่คนเดียว ปิดโหมดลง หรือมีเรื่องอะไรที่ต้องจัดการในชีวิต หรือจะหาวิธียังไงดีที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นอีกครั้งอะนะคะ ถ้ามีประเด็นเขาก็อยากที่จะขอโทษนะคะ อยาก offer อยากให้ของขวัญ อยากให้สิ่งตอบแทนอะไรกับคุณ ถ้าเขายังไม่เคยให้อะไรคุณเลย เขาก็อยากที่จะมีบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ อัศวินดาบ Nine of Swords นะคะ อยากที่จะประจันหน้าเจอกันกับคุณค่ะ พูดคุยกันแบบตรงๆ คุยกันมีเหตุผล คุยอย่างเป็นผู้ใหญ่นะคะ อยากที่จะ วิ่งเข้ามาหาคุณ อยากที่จะชนะหัวใจของคุณ คุณอาจจะได้ รับการติดต่อจากเขาคนนี้อย่างกระทันหัน หรือว่าการเดินทางมาพบเจออย่างกระทันหัน หรือว่าได้รับโอกาสการ offer อะไรจากเขา แบบนี้ค่ะ มันเหมือนกับว่าอาจจะมีของขวัญหรือเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ อาจจะได้ให้โอกาสกันอย่างกระทันหันนะคะ แล้วก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปอย่างรวดเร็วนะคะ นะคะ The Hierophant ค่ะ การได้ตัดสินใจ การให้โอกาสของกันและกันนะคะ เขาอยาก commitment กับคุณมากๆเลยนะคะ อยาก commitment อยากพูดคุย อยากที่จะบอกว่าฉันอยากที่จะเป็นของเธอมากๆ อยากชนะหัวใจของคุณเลย บอกเลยค่ะว่าราชาดาบ อัศวินดาบมาพร้อมกับความมุ่งมั่นและจริงจัง การเดินหน้าฟาดฟันไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ การ commitment การขยับสถานะความสัมพันธ์ การให้โอกาสในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นจริงนะคะ การเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตที่เป็นไปในทางที่ดี อยากให้คุณและเขาผ่านพ้นอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ ความรู้สึกเขามองคุณเป็นราชินีเหรียญขนาดนี้ แสดงว่าเขามองคุณอยากที่จะให้โอกาสในความสัมพันธ์เป็นเรื่องของความสุขในอนาคตที่จริงจัง ในความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะตกลงในความสัมพันธ์ว่าเราจะวางแผน plan กันยังไงในเรื่องของอนาคตด้วยกัน ให้มันเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมจริงๆ แล้วก็เป็นแบบผู้ใหญ่จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าบางท่านรู้สึกว่าการได้กลับมาครั้งนี้ ถ้าได้พูดคุยกันความสัมพันธ์ในบางท่านอาจจะพัฒนากันอย่างไปอย่างรวดเร็ว หรือว่าการได้ commitment กันเลย ตกลงในความสัมพันธ์ว่าเราจะจริงจังกันจริงๆนะคะ แต่บางท่านก็คือขึ้นอยู่กับโอกาสของคุณว่าคุณจะให้เขาไหม ถ้าก่อนหน้านี้เขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจและก็ร้องไห้เหลือเกินนะคะ 9 ดาบ ความคิดมาก ความวิตกกังวลค่ะ นอนไม่หลับ เขาอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตเขาอยากบอกว่าความรู้สึกของเขาว่ามันมากสำหรับคุณท่วมท้นมากแค่ไหน มันก็เลยรู้สึกว่ามันจะมีโอกาสได้หรือเปล่ากับสิ่งที่มันพังลงไปก่อนนั้นเนี้ยจบลงไปหรือว่ามีประเด็นอะไรเรื่องราวอะไรอ่ะ มันจะสร้างขึ้นมาใหม่ได้ไหมนะคะ มันยังหลอกหลอนนะคะ กลัวว่ามันจะเกิดไม่เกิดขึ้น กลัวว่ามันจะมีสิ่งที่ไม่ดี กลัวว่ามันจะพังลงไป กลัวว่ามันจะสานต่อไม่ได้ กลัว แล้วก็วิตกกังวล นอนไม่หลับ แล้วก็คิดมาก เขาก็รู้สึกไม่ดีค่ะ ตั้งแต่ Hermit ใบแรกแล้วว่า มันดูอ้างว้าง มันดูเหงา มันดูโดดเดี่ยวนะคะ Justice ค่ะนะคะ อยากพูดคุยประนีประนอมในความสัมพันธ์ ปรึกษาหารือความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะค่ะ มากๆเลย ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ มันรู้สึกว่ายิ่งห่างไกลนะคะ ยิ่งทำให้ ความรู้สึก มันคิดถึง มันโดดเดี่ยว มันเดียวดาย มันกลัวว่าจะไม่มีวันนั้น และไม่รู้วันนั้นมันจะมาถึงหรือเปล่า 10 ไม้เท้ามันยากเหลือเกิน มันจะมีโอกาสที่จะได้พูดคุยสานความสัมพันธ์หรือว่าประนีประนอมในความสัมพันธ์กันอีกไหม มันจะไปต่อได้ยังไง แต่มันยากเหลือเกิน แต่อยากที่จะไปต่อนะ อยากที่จะอดทนรอ 10 ไม้เท้า ถึงแม้มันจะยากเหลือเกิน แต่ ไม้เท้าทั้ง10นี้มันมีการเติบโตของความรู้สึกที่มันยังคงมีความหวังอยู่ตรงนี้ ถึงแม้มันจะเป็นความหวังที่ไม่ได้เยอะนะคะ ความหวังที่แบบมันเหนื่อย ต้องเดินไป ก็อยากที่จะเดินไปและอยากที่จะทำให้ได้นะคะ เขายังมีความรู้สึกรอคิดถึงคุณมากๆ 7 ไม้เท้าจะฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชนะหัวใจของคุณ อยากมีโอกาสนั้นจังเลยนะคะ ยังคงที่จะอยู่ตำแหน่งที่เดิม ไม่อยากที่จะหลุดออกไปจากความสัมพันธ์กับคุณ อยากที่จะเป็นคนที่ชนะหัวใจของคุณได้ อยากปกป้องดูแล take care คุณนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะ take action หรือว่าเขาจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ การเข้ามาหาคุณนะคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขาหรือว่าอะไรจากเขาอย่างกระทันหัน หรือว่าการได้รับการ offer ดูแลนะคะจากเขาคนนี้ ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะมีหน้าที่ภาระที่ต้องแบกรับที่จัดการมากมายด้วยก็ได้คนคนนี้นะคะ มีครอบครัวที่ต้องดูแลภาระหน้าที่บริวารอะไรแบบนี้ที่ต้องดูแลจัดการ แล้วก็หน้าที่การงานที่ต้องแบกรับอะไรปัญหาในชีวิตของเขาไว้ มันก็เลยดูว่าเขากำลังที่ต่อสู้กับสิ่งที่เขาจะต้องทำมากๆนะคะ 7 เหรียญและเรื่องราวระหว่างคุณความรู้สึกของเขาอ่ะเขายังรอถึงแม้มันจะนิ่งขนาดนี้นะคะเขาก็คิดถึงคุณ นิ่งๆแบบนี้การส่องการมองคุณในโลกโซเชียล คุณยังตามมาหลอกหลอน นะ <laughs> คะคุณยังวนเวียนอยู่ความคิดความรู้สึกของเขาว่าผลออกมาในอนาคตมันจะเป็นยังไงประมวลผลว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันจะออกมาเป็นยังไงนะมันจะมีความหวังเหมือนที่เขาหวังหรือเปล่านะคะ ขออีกสัก2ใบ The High Priestess ความลึกลับซับซ้อนเรื่องราวระหว่างคุณและเขาคุณมีเสน่ห์นะคะคุณมีเสน่ห์มากๆคุณอาจจะหันหลังจากเขามาแล้วล่ะนะคะหรือว่าเคลียร์อะไรจบมาแล้วก่อนหน้านี้ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่คุณหันหลังกลับไปสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณตอนนี้มันลึกลับน่าค้นหาเหลือเกินมันจะเป็นยังไงนะคะ คือมันจะออกมาเป็นแบบไหน Temperance ก็คือ อะไรที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนมันจะปรับความเข้าใจจูนในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้ไหมมันจะ commitment หรือว่าขยับสถานะกันได้หรือเปล่านะคะลองปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในอนาคตว่ามันจะออกมาเป็นยังไงมันจะประสบความสำเร็จไหมถ้าคุณกับเขามีความแตกต่างกันมีอะไรที่คิดเห็นกันไม่ลงตัวก่อนหน้านี้ค่ะมันจะเป็นไปได้ยังไงนะคะเรามาลองปรับจูนอะไรบางสิ่งบางอย่างไหมเพื่อที่ อนาคตเราจะได้ วางแผนแพลนกันต่อหรือว่าการขอโทษเข้ามาให้ความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ ความรู้สึกของเขา ว้าว10เหรียญค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เขาคิดประมวลผลต่างๆมากมายในอนาคตว่าระหว่างคุณและเขามันจะขยับสถานะความสัมพันธ์กันในอนาคตแบบคู่ชีวิตมั่นคง มีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์กันได้ไหม มีลูกมีหลานมีเหลนอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่า ลองคิดดู แล้วก็ลองไตร่ตรองดูค่ะ เพราะฉะนั้นเขามองคุณว่าเขาอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตข้างๆเขา แล้วก็อยากที่จะให้คุณและเขาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและสมบูรณ์แบบกันเหมือนเดิม ราชินีดาบธาตุลมนะคะ จะชนะหัวใจของคุณได้ยังไง เพราะว่าตัวตนของคุณ คุณพร้อมแล้วที่จะเหมือนกับว่า คุณพร้อมที่จะดูแลใครสักคนหนึ่ง คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ เดินไปข้างหน้า คุณต้องการความมั่นคงในชีวิต แล้วก็คู่ชีวิตที่ดี2เหรียญ8ไม้เท้านะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะได้ปรับจูนกันอย่างกระทันหัน หรือว่ามันมีเรื่องราวกระทันหันเกิดขึ้นนะคะ ในอีกครั้งระหว่างคุณกับเขานั่นเอง อาจจะได้พบ เจอข่าวคราวจากเขา หรือว่าได้รับข้อความการติดต่อสื่อสารจากเขา8ไม้เท้านะคะ อย่างกระทันหัน การได้เดินทางมาเจอเซอร์ไพรส์นะคะ หรือ การได้รู้สึกว่าไม่คิดว่าเขาจะพูดคำนี้ หรือว่าไม่คิดว่าเขาจะติดต่อมา หรือว่า ส่งข้อความมา หรือว่าเจอกันโดยบังเอิญอะไรแบบนี้นะคะ ความกระจ่าง ความเข้าใจ การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ สุดท้ายแล้วคนทั้งสองคนจะได้ตกลงหรือว่าเคลียร์ความรู้สึกในการตัดสินใจของกันและกัน4เหรียญ เขายังคงหวงแหนคุณอยู่เลย มันเป็นพลังงานของคนคนหนึ่งที่เขายังคงมีความรู้สึกคิดถึงคุณ แล้วก็รอคุณ แม้ว่าการรอคอยนั้นมันจะ โอกาสน้อยหรือยังไงก็ตามนะคะ แต่ว่าความรู้สึกมันยังคงมีอยู่ณตอนนี้นะคะ คุณอาจจะตัดจบแล้วมองไปข้างหน้าแล้ว แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าวนเวียนอยู่คิดถึงอยู่อยากปรับอยากจูน อยากที่จะเคลียร์อะไรสะสาง อยากที่จะพูดความในใจ เพราะความรู้สึกยังคงคิดถึง แล้วก็ คุณยังวนเวียนอยู่ในหัวใจและความรู้สึกของเขานะคะ อยากที่จะเป็นคนที่ดูแลคุณได้ support คุณได้ เป็นคู่ชีวิตบั้นปลายชีวิตของคุณได้ แต่มันจะมีโอกาสนั้นหรือเปล่า ได้แต่เก็บกักความรู้สึกนี้ไว้ในใจ นะคะ เก็บกักความรู้สึกนี้ไว้ในใจ ว่ารอคอยและคิดถึงคุณ มันจะมีโอกาสหรือเปล่าไม่รู้ แต่ในใจฉันเก็บไว้อยู่แบบนี้ ฉันอาจจะไม่มีโอกาสได้พูด หรือบอกความรู้สึกจริงๆให้กับคุณได้รู้ หรือว่าบอกไปแล้วแต่อยากจะบอกอีกนะคะ ก็ กักความรู้สึกเก็บไว้ในใจนะคะ แล้วก็อยากที่จะมีโอกาสบอกคุณในอนาคตนั่นเองนะคะ นี่คือเขาอยากจะบอกความรู้สึกอะไรตอนนี้นะคะ ก็ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็อะไรดีๆนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ วันนี้สวัสดีค่ะ